ก็กล่าวคำว่าสวัสดีท่านพี่น้องประชาชน ของกศนเครือข่ายกศนทุกท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนายโอภาสไพรด้วงนะครับก็ อาชีพนะครับก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ที่ หมู่ที่ 5 ตำบลไทรขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีมันเปลี่ยนไปเราต้องเข้าใจและต้องหาวิธีปรับตัวเองให้เข้ากับความเป็นจริงกับชีวิตประจำวันให้ได้นะครับเอาเลยครับนะของผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การเลือกตั้ง นะครับตั้งแต่การเตรียมตัว นะตั้งแต่การเตรียมตัวแล้วก็มาถึงหย่อนบัตรนะกลับบ้านและสิทธิประโยชน์ที่เราไม่มันมีอะไรบ้างเราคนไทยต้องไปใช้สิทธิ์นะครับต้องไปใช้สิทธิ์นะ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลตอนนี้แต่ละตำบลนะครับ ตอนนี้ตำบลไปไหนนะตำบลนะ ภูจีนตำบลพลอยฤทธิ์เป็นไงบ้างครับ ผู้สมัครนายก อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลรู้สึกก็จะ3ท่านใช่ไหมครับคุณครู ภูจีน ใช่ไหมครับ
ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียว
ว่ามีน้อยๆเนี่ย ก็มันไม่มีตัวเลือกไม่มีตัวเลือกจำเป็นเราต้องเลือกคนเดิม อย่างนี้นะครับเพราะงั้นถ้ามีตัวเลือกมันก็ดีนะครับนี่ ทั้ง3คนของคนลิกฉันผมจำไม่ผิดนะแล้วก็แหลมรู้สึกจะ2ท่านนะครับรามแก้วก็ไม่แน่ใจน่าจะ2เหมือนกันรามแก้วอ๋อรามแก้ว4รามแก้วมี5ตำบลลงสมัครเลือกตั้ง4รามแก้วเยอะกว่าเขาหมดเลย นะครับ แสดงว่าชิงกันอยู่หมู่บ้านเดียว ตอนตำบลรามแก้วเนี่ยมันมี4มี5ตำบลมี4คนผู้สมัครเป็นนายกอบต.แสดงว่า ตำบลละ คนกว่าๆคนหนึ่ง ใส่ขาวคนเดียว ครูวันนะครับ ใส่ขาวคนเดียวนะ ครูวันใส่ขาวคนเดียวนะครับ เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนกันอย่างนี้ผมงงหมดแล้วนะ ผมเหนื่อยตรงที่มานั่งใครมาบอกได้ผมเหนื่อยผมเป็นคนหนึ่งที่จะพยายามบอกว่า คำว่าประชาธิปไตยมันไม่ได้ซื้อด้วยเงิน ใช่ไหมประชาธิปไตยนี่มันต้องเลือกด้วย สิทธิของเรา ไม่ใช่เอาเงินมาซื้อ เอาเงินมาซื้อนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตย นะครับเพราะงั้นสิทธิ์ของเราไม่ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ ถ้าเราขายผิดกฎหมายทั้งนั้นนะทั้งคนซื้อทั้งคนขายถ้าโดนจับมาติดคุกนะพี่น้อง เพราะงั้นอย่านะครับ บ้านเมืองเรานี่มันไม่เจริญทุกวันนี้เพราะว่า เลือกตั้งหรือซื้อเสียง คนซื้อเสียงเนี่ยท่านสังเกตได้เลย นะฮะคนซื้อเสียงเนี่ยเอาเงินมาจากไหนซื้อ นายกอบตนี่เดือนไม่ถึงหมื่นอบตนายกกันหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ลงทุนไป5 ล้าน10 ล้านโอ้โห แล้วทำกี่ปีมันถึงจะได้เข้าอยู่4 ปีมันจะเอาคืน คือเงินสีเทา ทำธุรกิจมืด ถึงได้เงินอย่างนี้ผมเนี่ยทำงานบริษัทมา50 ปีผมไม่มีเงินถึง10 ล้านเทีย ประมาณ50 ปี25 ปี ผมไม่มีเงินถึงขนาดนั้นหรอกครับนะฮะเพราะถ้าเราไม่ไปทำธุรกิจมืดเพราะงั้นการเลือกคนดีนี่เลือกคนดีเลือกแบบไหน เอาคนที่ทำงานได้เอาคนที่เสียสละเอาคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม นะดูประวัติไม่ฉ้อไม่โกงไม่กินเสียสละจริงๆตั้งใจที่มาทำบริหารบ้านเมืองตัวเอง รักถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับก็ต้องหาคนอย่างนั้นเข้ามาทำงานบ้านการเมือง นะครับแต่ถ้าบอกว่าคนไหนซื้อคนนั้นได้และส่วนมาก 80% นะครับ ได้คนที่ มีเงินเอาจากไหนไม่รู้เงินเราก็หาที่มาที่ไปไม่ถูกไม่เชื่อปปช.ตรวจสอบเนี่ยพวกนี้รวยผิดปกติทั้งนั้นไม่รู้มาจากไหนเงินนะฮะอันนี้คือเรื่องที่อยู่ในความคิดของผมนะฮะเวลาผมพูดกับใครเนี่ยผมพยายามบอกว่า เราหาคนดีเราอย่าเอาเงินมาเป็นตัวหลักในการเลือกคนเข้ามาบริหารบ้านเมืองตำบลของเราอ่ะเราต้องการให้ตำบลเราเจริญอ่ะเราจะไปเลือกคนซื้อเสียงอ่ะมันได้แหละเขาซื้อเสียงไม่ว่ากัน แต่ว่าไปซื้อเสียงแบบ เอาให้ได้แล้วก็เงินไม่รู้จะเอามาจากไหนแล้วเข้ามาทำงานได้ไม่กี่วันแล้วก็ได้รวยมันผิดปกติอ่ะมันไม่รู้ว่าเข้าไปทำธุรกิจอะไร บางคนนี่เลือกได้ไปแล้ว ชื่อมันเป็นนายกอบตเดินไปไหนก็คนยกมือไหว้ เมื่อก่อนไหว้คนนะไหว้คนอื่นเขา พอเข้าไปแล้วก็คนยกมือไหว้สวัสดีนั่นนั่นแต่เอาชื่อเอานายกนี่แหละไปทำธุรกิจที่มันไม่ค่อยจะ ใสไม่ค่อยจะขาว มันไม่โปร่งใส นะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะคนมีความรู้ ในห้องนี้พี่น้องชาวบ้านที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่เข้ามาฟังเนี่ย ก็ถือว่าคนท่านเป็นคนมีความรู้ พอคนมีความรู้ปุ๊บท่านก็ต้องไป ใช้ตรงนี้ไปบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เราต้องเลือกคนที่มีผู้เสียสละคนที่มีคุณธรรมคนมีจริยธรรมคนไม่คดไม่โกงนะซื่อสัตย์สุจริตนะครับประกอบสัมมาอาชีพที่มันถูกต้องตามกฎหมายตามเหมือนชาวบ้านเขาอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเลือกคนที่เขาทำธุรกิจอย่างนั้นเนี่ย ความเดือดร้อนก็ตกมาที่เราคนที่จะเข้าไปเป็นผู้นำเราเราต้องเลือกคนที่ซื่อสัตย์สุจริตที่ทำมาหากินที่เป็นคนที่ไม่ คดไม่โกง พอเวลาเขาทำงานเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะทำจริงๆหาตัวง่าย นะหาตัวง่ายเขาไม่ไป วันเสาร์อาทิตย์เขาอยู่บ้านเขาไม่เล่นมวยที่ไหนอ่ะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์บ่อนนี่บ่อนวัวบ่อนไก่จะเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ที่บ่อนนู่น นะแล้วท่านไปตามที่ไหนอ่ะวันนั้นมีความเดือดร้อนก็อยู่ที่ตัวเราเพราะงั้นเราต้องมาดูที่ตัวเราก่อนว่าเราเนี่ย เลือกคนแบบไหนเข้าไปเป็นผู้นำของเรา ถ้าเราเลือกคนที่ดีๆ มันก็เรียกให้ใช้คล่องเห็นไหมครับเพราะงั้นขอฝากพี่น้อง ทุกคนนะครับถ้าเลือกในคราวนี้นะครับก็ตั้งใจเลือกให้ดีทั่วประเทศนะรัฐบาลต้องเสียเงินงบประมาณในการเลือกตั้งแต่ละอบตเดี๋ยวมันเยอะมาก นะครับ ภาษีท่านทั้งนั้นเงินเราทั้งนั้นที่เขาเก็บไป นะครับเราได้เงินจากเขาซื้อมาหัวละพัน จ่ายวันเดียวหมด เห็นไหมแต่ถ้าหากว่าเลือกคนดีๆเข้าไปเนี่ย อนาคตมันสดใสกว่าตรงที่ว่าเราเลือกคนดีไปเขาสร้างอนาคตให้กับเราในหมู่บ้าน เลือกนายกอบตที่เป็นคนมีคุณภาพซื่อสัตย์สุจริตเขาทำงานให้เราพอทำงานให้เราเสร็จปุ๊บสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านสร้างอาชีพมากับชาวบ้านเสร็จปั๊บชาวบ้านก็ได้อาชีพเนี้ย ทำต่อไป ทำต่อไปตกทอดถึงลูกถึงหลาน แต่ถ้าบอกว่าเงิน 1,000 บาทซื้อไปแล้ว นะครับ ได้ไปแล้วลงไปแล้วสมัครไปแล้วท่านก็ใช้หมดรอสมัยหน้าอีก4 ปีได้1,000นี่โอ้ตายแล้ว ไม่คุ้มเลยพี่น้องเชื่อผมนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิธีคิดถ้าใครมาพูดเปลี่ยนเลย จับมือคุยเลยผมนี่เป็นอย่างนี้แหละผมจับมือคุยเลยถ้าคนไหนที่พูดในเรื่องของเกี่ยวกับการซื้อเสียงแล้วผมแอนตี้มากเพราะผมไม่ชอบเพราะผมชอบประชาธิปไตยที่โปร่งใส ที่ซื่อสัตย์สุจริต ในทุกเรื่องไม่ว่าประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงก็ว่าอย่างนั้นนะทุกคนมีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์ เถียงมีสิทธิ์อะไรหมดเลยเอาความเห็นมันเลยปกครองยากนิดหนึ่งแต่ถ้าบอกคอมมิวนิสต์ปั้งขึ้นมา ผมนายกประธานาธิบดีพูดคนเดียวคุณต้องทำตามจบ ขอให้ประชาชนมีความสุขมีรายได้อยู่ได้อยู่อย่างมีความสุขมีกินมีใช้ ก็เหมือนกันหมดแล้วเมื่อก่อนเราบอกโอ้ปกครองแบบอเมริกาหน่อยดีจังอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเห็นไหม พอตอนนี้ปุ๊บโอ้โหคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยทำไมมันดีกว่าอเมริกาแล้วตอนนี้ เห็นไหมเพราะประชาชนเขามีความสุขอยู่ดีกินดีถึงคอมมิวนิสต์ก็จริงแต่ว่าประชาชนก็สบายอ่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นปกครองแบบไหนก็ได้ไม่ใช่ผม ยุยงให้เลิกปกครองประชาธิปไตยนะปกครองแบบไหนก็ได้เมื่อประชาชนอยู่ดีกินดีก็ถือว่าเป็นการปกครองที่ดี การปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับอย่าให้เพื่อนทำอะไรเราได้นะเราต้องปกป้องให้ถึงที่สุดนะเรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นต่างประเทศเขาแทรกแซงไง เขาแทรกแซงเข้ามาในประเทศไทยเพื่อต้องการที่จะให้เราเปลี่ยนแปลง ให้เราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรานับถือ พอเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรานับถือปุ๊บเนี่ยมันแตกแยกวุ่นวายประเทศไทยมันสอนให้คนวุ่นวายหมดคนรุ่นใหม่เขาใช้โซเชียล มันไม่รู้ประวัติศาสตร์ ข้างหลังข้างหน้านี่เป็นยังไงใช่ไหมไม่รู้ลึกกว่าดูโซเชียลอย่างเดียวพอดูโซเชียลอย่างเดียวข้อมูลบางทีมันไม่ตรงกับที่เป็นจริงของประเทศไทย นะเพราะฉะนั้นขอฝากบอกเตือนลูกๆหลานๆว่าการปกครองของประเทศไทยเนี่ยอันนี้ไม่มาจากประมุขเนี่ยสุดยอดแล้วที่สุดแล้ว ทั่วโลกเขาอิจฉาเรารู้ไหม คนต่างชาติเขาอิจฉาเราในมีพระมหากษัตริย์เขาอิจฉานะประเทศอื่นไม่มีนะแล้วเรารักองค์พระมหากษัตริย์เราอะประเทศอื่นเขาอิจฉานะพอเขาอิจฉาปุ๊บเขาทำยังไงก็ได้ก็ทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเห็นไหมให้มันเปลี่ยนไปปุ๊บเดี๋ยวทีนี้เขาก็จะเหมือนเขาอย่างนี้ เห็นไหมเพราะการท่องเที่ยวเราเยอะเพราะอย่างนี้เพราะเรามีนิสัยเรามันเป็นอย่างนี้ประเพณีเราต้องดำรงไว้ซึ่ง นะซึ่งการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับเอามาคือเขากระจายอำนาจสู่พี่น้องประชาชน กระจายอำนาจลงมาแล้ว มันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่า เราใช้เงินในการเลือกตั้งไม่ได้เป็นปัญหาใช่ไหม ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอ่ะงั้นเราต้องรณรงค์อย่าให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงประชาธิปไตยซื้อกันไม่ได้ครับใครมาซื้อผมไม่ได้ แต่ท่านซื้อท่านเอาดิ มี3เบอร์นี่บ้านรามแก้วนี่รามแก้วมี4เบอร์4คน4คนลงเลือกตั้งไอ้4คนนี้มาให้คนละพันละพันท่านได้ 4,000 หัวละ1,000 4,000ในครอบครัวท่านมีสัก4คนนี่ <laughs> แล้วเท่าไหร่ได้เป็นหมื่นนะได้เป็นหมื่นเอาครับเอาทั้งสองข้างในตังค์นะเอาเลยเอาเลย ผมเชียร์ให้เอาตังค์แต่เลือกใครสิทธิ์ของท่าน ว่ากันไม่ได้เพราะท่านมาให้เองจริงไหม อันนี้ถ้าท่านเอาแล้ว จะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับเอาเลยตังค์เขาให้เอาแต่เลือกใครเรื่องของฉัน แค่นั้นดีกว่าไม่ผิดคำพูดไม่ผิดจรรยาบรรณไม่ผิดคุณธรรมอะไรนะเอาเลยเพราะเขามาให้เองเพื่อต้องการที่จะแลกกับสิ่งที่เขาอยากได้เขาซื้อเราอ่ะ แต่ซื้อไม่ได้บอกฉันเลือกใครเรื่องของฉันแต่ตังคุณให้ฉันเอาดีไหมประชาชนเรายังเข้าใจเรื่องระบบ การปกครองแบบประชาธิปไตย ยังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะชาวบ้านเขาเห็นเงินสำคัญกว่าสิทธิ์ของเขาอะ วันนี้เขาไม่มีตังค์สักบาทในกระเป๋าอะ ไม่มีเลยที่ซื้อข้าวสารที่ซื้อนมให้ลูกโรงเรียนไม่มีเนี่ยเอาตังค์ก่อนนะ เอาตังค์ก่อนนะเท่าไหร่200 300 1,000เอาก่อนก็ไม่ว่ากันนะเอาก่อนเพราะเขาเดือดร้อนนะครับ แต่ถามว่าถ้าว่า เราเอาได้แต่ว่าเราเลือกใครเรื่องของเราอย่างนั้นดีกว่านะรูปแบบการปกครองเมื่อกี้คุณวิเชียรพูดไปนิดหนึ่งแล้วนะทั่วๆไปก็คือรูปแบบการปกครองมันมีอยู่2แบบนั่นเอง นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล นะในรูปแบบพิเศษก็คือกรุงเทพกับพัทยา นะครับว่าเราต้องขยายการไฟฟ้าการประปาไปให้ถึงก่อนแล้วมีคนไปอยู่เอง ในกรุงเทพท่านรู้ไหม ในกรุงเทพเมืองทองธานีเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยเป็นทุ่งนาป่ากก ผมก็อยู่กรุงเทพนะเป็นทุ่งนาป่ากกแต่เขาไปสร้างหมู่บ้านจัดสรรก็ไปสร้างนู่นสร้างนี่ตั้งคอมเพล็กซ์ต่างๆตอนนี้เจริญกว่าในกรุงเทพอีกนั่นคือการขยายเมือง ก็ทำไปถึงหมดอ่ะเพราะงั้นบ้านเราก็เหมือนกันในพื้นที่ไหนแล้วแต่ถ้าหากว่ามีถนนแล้วทำไฟฟ้าไปเลย ขยายเขตไปเลย เห็นไหมพอขยายเขตปุ๊บชาวบ้านก็ตามไปอยู่มันก็ไม่แออัด หน้าที่และอำนาจนั่นแหละครับของอบตคือสาธารณูปโภคต่างๆทั้งหมดนะครับ การได้มาซึ่งนายกอบต นะครับก็มาจากการเลือกตั้งนายกนะครับตำบลละหมู่บ้านละหนึ่งคน หมู่บ้านละหนึ่งคน เมื่อก่อนหมู่บ้านละสอง ผมก็เห็นด้วยนะหมู่บ้านละหนึ่งคน ถ้าสองคนนี่มันใช้งบประมาณ มาก จ่ายเงินเดือนก็เยอะ ตั้งสองดูแลนายอำเภอเป็นคนดูแล นะนายอำเภอกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของอบตให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับทางราชการอยู่ไหนคุณแต๋วบ้านราม
ค่ะอยู่บ้านรามค่ะ
โอ้โหคุณแต๋วน่ารักจริงคุณแต๋วนี่ แม่ บ้านรามบ้านราม บ้านรามสองคนใช่ไหมคุณแต๋ว
ค่ะสองคนค่ะ
ใครอะเดโช
เดโชกับ
อนุสรณ์ สองคนนะหัวไซภูมนก็ไม่เป็นไรนะอ้าวหัวไซก็สองคนหัวไซอยู่ไหมครับเนี่ย
อายุ
ฮะฮัลโหล
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะหัวไซมีสองคนใช่ไหมคะ
สองคนค่ะ
สองคนนะ สองคนก็ดูนะครับดูอยู่ที่เราเลยครับนะสายขาวครับ สายขาวคนเดียวไม่ต้องพูดมากสายขาวคนเดียวง่ายจัง เลือกง่ายครับวรงตำแหน่งไม่เกินสองสมัย ไม่ต้องสองสมัยสมัยเดียว ไม่เกินสองสมัย อายุไม่ต่ำกว่า18 ปีในวันเลือกตั้ง อายุต้องได้18 ปีในวันเลือกตั้งเลย18 ปี นะ1 วันวันเลือกตั้งหรือครบพอดีก็บริบูรณ์นะครับพี่น้องประชาชนที่สนใจนะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า1 ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง คุณสมบัติอื่นๆตามกฎหมายว่าด้วยการตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลที่กำหนดให้อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ปกติก็คือเราแค่นี้แหละนะครับหลักฐานที่ใช้ในการ ไปเลือกตั้ง หลักฐานก็คือบัตรประชาชนสำคัญ เดี๋ยวนี้บัตรประชาชนมันดีนะใช้ได้ทุกอย่างตกไปบัตรประชาชนใบขับขี่ก็ได้หรือว่าหนังสือเดินทาง บัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้หรือหนังสือเดินทางหนังสือเดินทางอะไรครับพาสปอร์ตที่เราเดินทางไปต่างประเทศตอนนี้มันทำละเอียด ครบข้อมูล ทางราชการออกให้ก็ใช้ได้ครับนะบัตรประชาชนหมดอายุได้ไหมได้ครับ นะครับได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ บุคคลต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิในการเลือกตั้งนะบุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้พระภิกษุสามเณร นักพรตนะครับหรือนักบวช นะพรุ่งนี้จะเลือกวันนี้เย็น6 โมง บัตรเลือกป้ายเลือกตั้งต้องเก็บหมดไม่มีเหลือ ก่อนเลือกตั้ง1 วันนะก็ต้องเก็บให้หมด ไม่เก็บให้หมดก็ถือว่าเอาเปรียบคนอื่น นะผู้ใดขายหรือจำหน่ายหรือจ่ายแจกนะครับในงาน หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งในเวลา 18:00 น.ของวันก่อนวันเลือกตั้ง1 วันก็คือวันที่ 18 เราเลือก28 เราเลือกวันที่ 27 อย่าดุกกระดิก <laughs> คิดอยู่ในบ้านว่าจะเลือกใคร อย่าไปนั่งตั้งวงกินเหล้านะครับนะสสสจอบตแล้วแต่นะครับท่านไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยซื้อเหล้ามากินเนี่ยเพื่อนถ่ายรูปไปฟ้องกกตมีสิทธิ์หลุด นะครับก็ถือว่าไม่ได้
ขอบคุณนะคะ วิทยากรทั้งสองท่านนะฟังเพลินมากเลยนะคะ ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วระบบประชาธิปไตยมีมานานมากแล้วนะคะ